บรรยากาศงานนะครับ
เขียนชื่อแผ่นทองขึ้นไปในวิหารเขาไปหาแล้วก็จะมีเป็นกอง เขาก็ย้อนลงไป ค่ะ ย้อนลงไปนะคะ จะมีพระอาจารย์ ก็เรียนเชิญพี่น้องนะคะ พี่น้องที่ยังบ่ทันได้ออกมาวัดนะคะอย่าลืมพี่น้องชาวบ้านเชียงใหญ่เฮา
บรรยากาศครับวันนี้มาเอาบุญครับวันนี้บุญฉลองวิหารนะครับผม
ที่เบิ่งไลฟ์สดนำนะคะฝ่ากมาเด้อฝ่ากมาเอาบุญน้ำกันนะคะ
เอ
เป็นช่วงเวลาของการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียน
อ
สมโภชนะคะฉลองวิหาร
บรรยากาศ
ติกขวีโรของเฮานะคะเป็นช่วงสมโภช
วันนี้มา
ยามแลงเนาะค่ะมารวมพิธีนำกันนะคะ
เอาบุญครับอันนี้แซมซี่ครับผม
ท่านใดที่
มีมาเล่นทีวีเด้
ยังบ่ทันได้ออกมา
นี่
นะคะก็เรียนเชิญนะคะบ่ว่าสิเป็นหมู่หนึ่ง
เล่นเอาทีวีอยู่ บรรยากาศแซมซี่ครับ
พี่น้องหมู่เก้าพี่น้องหมู่สองนะคะ
เล่นเอาทีวีอยู่ดิ40 นิ้ว จักเขาใส่บ่ใส่เดี๋ยวบ่หูนำเด้
เรียนเชิญ ครับ ลูกหมู่บ้านในพื้นที่ใหญ่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ
ไม่ทำทาหอนขึ้นเถอะเนาะ
อาบน้ำให้สะอาดแต่งชุดขาวชุดปฏิบัติธรรม
ถ้ายืนแตะโดนหลักก็ไม่เห็นว่าหอน บรรยากาศครับ
นะคะ
บ่ใส่บ่ใส่ข่อยบอกไว้ก่อนเลยทีวีน่ะบ่ใส่
แล้วก็มา ออกมาในวัดแล้วนะคะ มาลงทะเบียนสกอน
บรรยากาศครับผม เว้าหยอกซื้อเด้อ
รับอาหารนะคะถ้าผู้ใด
ทีวีบ่ใส่เว้ยเอ้ยทีวีบ่ใส่
เพิ่นถือศีลแปดวันนี้เพิ่นบ่รับ ค่ะแต่ก็เรียนเชิญพี่น้อง
เฮ้ยบ่เสียบ่เสีย เบิ่งบรรยากาศครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่น้องมีจิตศรัทธาบริจาคทำบุญ300 บาทขึ้นไป
เอาทีวีปะ
ก็จะมี
มือบ่ออกโอ้ย
วัตถุมงคลมอบให้นะคะ
มือมันบ่ออกบรรยากาศตอนนี้ไม่ออกกำลังเดินทางเข้ามาครับผม
มอบให้เพื่อเป็นสิริมงคล ค่ะเป็นหลวงพ่อหนู
มาเอาบุญครับวันนี้บุญสมโภชครับ
หลวงพ่อใหญ่เฮานะคะ
แล้วสิพาไปเบิ่งป้ายข้างหน้าครับบุญงานเพิ่น
ทำบุญออนไลน์ก็ได้ค่ะแบบสมัยใหม่ นะคะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยวันนี้บุญบันเข่งไงครับผม
ได้เช่นกัน แล้วก็ถ้าพี่น้องมาทำบุญ
นะครับ
1,000 บาทนะคะทำบุญ1,000
คือคักได้ครับบุญ
บาทแล้วก็จะมีวัตถุมงคลให้พร้อมนะคะ
นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นขายของครับ เพราะว่ามื้ออื่นมีหมอลำครับเลยจะมาขายของ
เป็นไปด้วย
บุญฉลองวิหาร100 ปีครับผม
ขาว หลวงปู่ใหญ่เราอาจารย์ค่ะ
มื้ออื่น21ครับเมษายน2568แต่มื้อนี้วันที่20ครับผมเพิ่นมีสมโภช
ค่ะ
วิหารครับผม
ค่ะหลวงพ่อศิลา
อันนี้มื้ออื่นครับ
หลวงปู่ศิลา
อีสานนครศิลป์นะครับพรุ่งนี้
ให้ เรียนเชิญนะคะ
บรรยากาศครับผม เพิ่นมาขายของอยู่หน้า
ค่ะ
แต่ว่าท่านมาหลายเพราะว่ามื้ออื่นน่าจะมื้ออื่น
ค่ะเป็นวัตถุมงคลถ้าท่านใด มีไว้ครอบครองไว้บูชาเป็นสิริมงคล
ว่ามื้อนี้เป็นมื้อสมโภชนะมื้ออื่นมีหมอลำน่าจะคนจะหลาย เขาสิมาเลาะถ่ายอีกรอบนึงอยู่
เสริมบุญเสริมบารมี เฮงเฮงปังปังรวยรวย ไปเหนือล่องใต้ ไปเหนือ ไปไกลทางใดกะซ่าง ไปเหนือไปใต้นะคะ
บรรยากาศ ครับผม
5 บาท 10 บาท 20 บาท ตามใจพี่น้องเฮานะคะ มีแผ่นทอง แผ่นทอง ให้แม่กินพาไปรับก็ได้นะพี่น้อง
<laughs> อันนี้ตากล้องครับผม ตากล้อง
ที่นางก่อน
โอ้ ตากล้องเลย โอ้ย เตรียมโทรศัพท์ไปถ่ายพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย พวกเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายพร้อมเลย ลงเพจเพิ่นนะ
พี่น้องทางไหนเนาะ
เหมือนกับบรรยากาศครับ
ใกล้ๆเลยแม่
<laughs> โบกมืออีกแล้ว โบกมืออีกแล้ว
ใกล้ๆ ซ้ำใกล้
เบิ่งบรรยากาศดิเด้อ หลักฐานเด้อดิเด้อ นี่ๆ เห็นหลักฐานแล้วเด้อ
มาลงทะเบียนแล้วบ่แม่
มื้อนี้เฮามาเลาะโรงทานครับผม
เป็นระเบียบเรียบร้อย
บรรยากาศโรงทาน
เพราะว่าบ้านที่ไหนเข้าเป็นบ้านที่เจริญแล้วนะคะ
มาเลาะโรงทานบุญบ้านเค็งใหญ่ครับผม บรรยากาศอาจสิบ่ค่อยมีคนปานใด เพราะว่าเพิ่นไปหุมกันนำคน หุมมีทั้งคนหลายอยู่ วันนี้คนเยอะครับผม
ลงทะเบียนก่อน
มาถ่ายโรงทานซื่อๆ
ลงทะเบียนอยู่บ่
มีกะทิ
ลงทะเบียนก่อนเด้อ
บรรยากาศ
เทวดาเพิ่นจั่งสิแนมเห็นเนาะ เรียนเชิญไหว้หลวงพ่อรวย นมัสการหลวงพ่อรวยเนาะ
ในบรรยากาศครับผม กำลังคึกคื้นพี่น้อง กำลังคึกคื้น เอามาเลาะโรงทาน น้ำแข็งใสอาจสิเบิดแล้วล่ะ <laughs> อาจสิเบิดแล้ว น้ำแข็งใสเบิดแล้ว นี่ครับ <laughs> บรรยากาศกับโรงทาน โรงทานน้ำแข็งใส <laughs> อันนี้โรงทานน้ำข้าวโพดเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่ล่ะ โอ้ยเนาะ ถ้าพูดบ่ถึงหยังคือคึกคักแต่ว่า <laughs> มื้อนี้มาเลาะโรงทานเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นนั่งเฮ็ดหยังวะ โอ้ บรรยากาศกำลังคึกคื้นครับมื้อนี้ วันนี้วันที่ 20 มีนาครับ <laughs> มานี่มาเอา เอ้ย วันนี้มาเอาบุญฉลองวิหารครับผม 100 ปีครับ 3 มื้อครับ เมื่อวานเพิ่นก็ทำบุญแล้วครับ รอบหนึ่ง มื้อนี้ก็เอาอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้สมโภชครับผม 20 มีนาสมโภช บรรยากาศครับผม โรงทานเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นกินครับผม <laughs> โอ้ย กำลังคึกคื้นเด้อพี่น้อง อาจสิฮ้อนแหน่จักหน่อยเด้อ
บ่จักหน่อยเลยค่ะ ฮ้อนแบบค่ะ
ฮ้อนหนักโพดดี
ฮ้อนหลายเลยแหละ
มื้อนี้เฮามาเลาะโรงทานเด้อพี่น้อง ก็กำลังคึกคื้น
คนกำลังมาหลาย
แล้วเดี๋ยวนี้โรงทานโจกบ่ อิหยังล่ะ <laughs> ทานข้าวจี่ <laughs> อันนี้โรงทานข้าวต้มมั้ง
ข้าวต้มค่ะข้าวต้ม
บ่ <laughs> บรรยากาศพี่น้อง มาเลาะโรงทานเนี่ยครับ บรรยากาศอาจสิฮ้อนแหน่จักหน่อยเด้พี่น้อง
แม่น
โอ้ยฮ้อน
บ่ว่าแต่จักหน่อยแหล้วฮ้อนอีหลีนี่
อันนี้โรงทานข้าวจี่พี่น้อง จักบ้านใดบุนี่จำกันบ่ได้ดอก
เจอกันอีกแล้วนะคะ
บ่โอ้ยว่าสิบ่เจออยู่
บ่ได้ค่ะหนูทักก่อน
<laughs> บรรยากาศโรงทานข้าวจี่พี่น้อง
โอ้ยหน้าหนาวค่ะหนาวหนาวค่ะ
หน้าฮ้อนนี่เด้ <laughs> อันนี้หน้าฮ้อนเด้พี่น้องแต่ว่าก็กึ่งๆหนาว โอ้มื้อนี้อิ่มท้องเด้พี่น้อง <laughs> โรงทานข้าวจี่ครับ
เอาเก้าอี้มาซ้อนให้หน่อยไปมันต่ำโพด เจอคนสวยอีกแล้ว
เจอคนสวย คนสวย บรรยากาศกำลังดีครับมื้อนี้
บ่แม่นบ่ฮ้อน เหงื่อย้อยเหงื่อยางนี่นี่บ่เห็น
ฮ้อนแล้วเนาะมันอยู่ใกล้ไฟพร้อม โลกก็ฮ้อนอีกต่างหาก
มาเนี่ยจักหน่อยนี่คำว่ามีไฟได้หมองนี่ ไปหาเด้อหลวงพี่
มีอยู่แต่ว่าแสงบ่ฮอด
จ้า
<laughs> เขาติดตั้งให้อยู่
มันต้องตู้เต็นท์มาใช่ไหม
แม่นๆโอ้ยอิหยังล่ะคือยกขึ้น <laughs> ก็อยู่หม้องถูกหม้องอีกล่ะ
เอาเพิ่นมาให้เด้อ
บ่
ให้พี่น้องหาไปให้แม่
อ๋อ ทานเบิดบ่
บ้านเกิดพอ บ่ค่ะมีอยู่ในกระสอบ บ้านเกิดพ่ออยู่นี่
บ่ อ๋อ โอ้ยไงเนี่ยจักหน่อยเด้อมื้อนี้โอ้ย ตรงมื้อนี้โรงทานว่าสิหลายก็หลายอยู่เดะล่ะ คนผู้มาเอาดอกว่าหลาย
แม่นจ้ะ
<laughs> เบิ่งโรงทานมันบ่หลายเด้อเนี่ยเบิ่ง ทางนี้เขาเฮ็ดหยังวะ
บ่หลายจะไหนพักเดียวก็บ่พักเดียวก็บ่
เออ <laughs> โอ้ลงทะเบียนโอ้
ลงทะเบียน
ทุกด้านเลยเนาะ
อยากตลกก็เจ้ามาแล้ว แม่นบ่ขาบ่ดีจ้ะ
โอ้สูงไปเรื่อย <laughs> บรรยากาศ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวย่าก็เอาไปเทเอง ให้มันได้เยอะๆก่อน
มันกำลังสิใหม่เด้พี่น้องนี่ <laughs> ไม่อร่อยดีเขาว่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
<laughs>
ไม่ค่ะ
จักฮ้อนบ่ฮ้อนล่ะพี่น้องโทรศัพท์เริ่มฮ้อนแล้วนี่
ห่อนกันนะ ดี
อยู่ใกล้ไฟโพดมันเลยฮ้อน
หมดแล้ว เอาหำ ถามไม่บานหมด หมดแล้ว
บรรยากาศครับผม
เหมือนหลาบแล้วเล่า
ห้างข้าวต้มมันเบิดหรือมั้ง บรรยากาศครับ หมดโอ้บันนี้พวกคุณจัดการแล้ววันนี้ <laughs> บ่แม่นลงท่านเลยพี่น้องเพิ่นมากินข้าวซื้อกับเมื่อ <laughs> บอกเลยว่าเลยแล้วไม่ลงท่านนั่นล่ะ <laughs> บรรยากาศครับ
ข้าวต้มเบิดละค่ะ
เบิดแล้วบอกแล้วกินข้าววันนี้
แล้วกินข้าวค่ะ
อ๋อ บรรยากาศกินข้าวแรงครับ อ๋อ แม่นบ่แซ่บเพื่อเก่ามันละ <laughs> อันนี้ตำบักหุ่งนะพี่น้อง
ตำเบิดอัน คนพูดผักบุ้งหามื้อก่อน
โอ้ยค่ะขนาดตำบักหุ่งพี่น้อง ตำสดๆเด้เอาอยู่ในโคกพร้อมนะ <laughs> เราบ่เทใส่ถ้วยใส่หยังเลยเด้
จานเลยค่ะ
สดๆจากโคกนะพี่น้อง อันนี้อิหยังนี่
อันนี้แกงนี่ซุปถั่วอันนี้ซุปมะเขือประเภทอาหารฝรั่งซุปทั้งนั้นเลย
โอ้สุกทุกอย่างเลย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อิหยังล่ะ เบิ่งบรรยากาศ